ที่แล้วนะครับ มีคนเข้ามาท่านร่วมทำบุญสร้างศาล10,000 บาทเนี่ยผมก็อยากให้อากงแต่งบทกลอนอวยพรให้เขาหน่อยครับเขาชื่อบริษัทพรของแม่ดีซีจำกัด นางสาวภกาพัฒน์วัฒนกุล
เข้า
เข้า ทำ
นำ พร
พร
นำพร
นำพรส่ง ให้
ให้
ดี
ดี ยอด
ยอด
ยิ่ง
ยิ่ง ที่
จี้ ส่ง
ส่ง
จริง
จริง ทำ
ทำ พร
พร
ทำกร
พรดี
พรพรดี
หนุน ส่ง อวย ชัย ให้ พร ปะ
เสิร์ช
เสริฐ ดี ทุกคน พรมากล้น จาก ที่
ที่
ฮุบ ขอ อวยพร บริ
บริษัท
ษัท
ก่อ
ตั้ง
ตั้ง
รวย ทุก กิจ พร นิ มิ นำ บุญ หนุน นำ ผล ของ เศรษฐี ด้วย ไม่เอาด้วยไม่เอารวย ได้ มิ อับ จน
แม่
พ่อ
พ่อ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ดน
เอาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึงถือสายนี้ไว้ก่อน
ปวง พระ หนุน ก่อการ ดี ดี ยิ่ง จงดี ทุก การกิจ
สี่
สี่
ส่ง
ส่ง
จิต
จิต หนุน นำ
สี่
ตอนนี้เรา
ชี้
ชี้
แต่งบทกลอนให้คนอื่นอยู่นะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
นำ ผล จ
กัด
กิจกัด
จำกัด
จำกัด ทุก
ทุก
เกิด สุข ทั่ว
ทั่ว
กายตน เจริญพร
เจริญ
มากมาย ดล ขอให้ดี ผ่าน
เต้านำพรส่งให้ดียอดยิ่ง จี้ส่งจริงนำพรดีหนุนส่ง อวยชัยให้พรประเสริฐดีทุกคน พรมากล้นจากจี้ฮุกขออวยพร บริษัทก่อตั้งรวยทุกกิจ พรนิมิตนำบุญหนุนนำผล ของเศรษฐีรวยได้มิอับจน แม่พ่อดลปวงพระหนุนก่อการ ดีดียิ่งจงดีทุกการกิจ ชีส่งจิตหนุนนำชี้นำผล จำกัดทุกข์เกิดสุขทั้งกายตน เจริญพรมากมายดลขอให้ดี เต้าจี้อวยพรบริษัทพรของแม่ดีซีจำกัดเจริญพร
ห้า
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 ว่า
ว่า
ไง
ไง